สวัสดีครับ วันนี้ผมขอรายงานความคืบหน้าการฝึกอบรมเทคโนโลยีขั้นสูงด้าน เอ ไอ และระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม โดยสพรเจ็ดอุบลราชธานี UBISD ไอ ดี เอ
จากเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ได้ดำเนินการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน ตามทิศทางการพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรม รวมถึงเป็นการรองรับนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานีที่คณะกรรมการการนิคมอุตสาหกรรม ได้ประกาศจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีโอกาสเกิดการจ้างงานสูงถึง สองหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง และการรองรับการดำเนินงานสอดคล้องแผนปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ ใน ห้า ยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยต้องสร้างทักษะด้านปัญญาประดิษฐ์จำนวน สามหมื่น คนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สถาบันได้มีการหารือความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน เช่น มหาวิทยาลัย สภาอุตสาหกรรมหอการค้า สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลดีป้า และอื่นๆ เพื่อร่วมกำหนดหลักสูตร และแนวทางการฝึกอบรมให้สอดคล้องกับความต้องการและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง หลักสูตรการฝึกอบรมได้รับการออกแบบมาให้ครอบคลุมเทคโนโลยีสำคัญ โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆ คือ หนึ่ง กลุ่มปัญญาประดิษฐ์ สอง กลุ่มระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม สาม กลุ่มอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง สี่ กลุ่มการจัดการข้อมูลและวิทยาศาสตร์ข้อมูล สถาบันเน้นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เวิร์กช็อป และการนำกรณีศึกษาจริงมาประกอบการเรียนรู้การสร้างนวัตกรรมและผลงาน เช่นระบบตรวจจับและตรวจนับอัจฉริยะ ระบบรู้จำใบหน้า ระบบตรวจจับด้วยปัญญาประดิษฐ์เพื่อควบคุมระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม ระบบควบคุมหุ่นยนต์ และระบบอุตสาหกรรมขั้นสูงต่างๆ โดยมีการจัดรูปแบบการฝึกอบรมทั้งแบบออนไซต์ ออนไลน์ ผ่านโปรแกรม online conference ต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงผู้รับการอบรมได้อย่างทั่วถึงและสอดคล้องกับบริบท ในปัจจุบัน โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมแล้วจำนวนทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า หกร้อย คน สถาบันมีการบริการให้ความรู้แก่ประชาชน และเยาวชน ด้านปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีชั้นสูงเช่น การจัดกิจกรรม Open House Explore เอ ไอ Automation สองพันยี่สิบห้า มีผู้ร่วมงานมากกว่า หกร้อย คนการเสวนาวิชาการหัวข้อ เอ ไอ กับทักษะงานในปี สองพันยี่สิบห้า จากผู้เชี่ยวชาญนิทรรศการสาธิต และให้ความรู้เทคโนโลยีชั้นสูง โดยความร่วมมือจากหน่วยงานชั้นนำ เช่น บริษัท ไอ เอส ที Robotics จำกัด บริษัท Schneider Electric ประเทศไทย และอีกมากมาย โดยในงานมีแรงงานและหน่วยงานภาคการศึกษา ภาคเอกชน เยาวชน นักเรียนนักศึกษาร่วมงานอย่างคับคั่ง นอกจากการดำเนินงานภายใต้งบประมาณกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ขณะนี้สถาบันดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณโครงการสำคัญภายใต้งบประมาณของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการเป็นศูนย์นวัตกรรม และฝึกอบรมปัญญาประดิษฐ์อุบลราชธานี เอ ไอ Innovation Hub ในงบประมาณ หกสิบห้า ล้านบาท ซึ่งอยู่ในขั้นตอนนำเข้าแผนพิจารณางบประมาณจังหวัดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เรียบร้อยแล้ว สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เจ็ด อุบลราชธานี ยูบิดไอดา มุ่งเน้นขับเคลื่อนการส่งเสริม และพัฒนาทักษะแรงงานด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ